ขบวนเดินเท้าหลายร้อยชีวิตของเครือข่ายอนุรักษ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำโดยนายศศินเฉลิมลาภ เลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียร ใช้เวลา 11 วัน รวมระยะทางกว่า 350 กิโลเมตร เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร โดยมีจุดหมายปลายทางไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เพื่อคัดค้านสรุปผลรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือ EHIA ของโครงการสร้างเขื่อนแม่วงก์ในอุทยานแห่งชาติแม่วงก์
รายงานมันไม่ให้ความสำคัญเรื่องสัตว์ป่าทั้งที่ป่าแม่วงเนี่ยมันมีความสำคัญที่สุดในเรื่องของสัตว์ป่านะครับเพราะมันอยู่ติดกับห้วยขาแข้งมันมีศักยภาพในการกระจายของสัตว์ป่าออกไปจากขาแข้งนะฮะวันนี้ขาแข้งเนี่ยเรารักษากันมา 20-30 ปีเนี่ยนะหลังจากที่พี่สืบตายเนี่ยนะสัตว์ป่ามีจำนวนมากกระจายไปสู่ป่าอื่นๆที่ติดต่อเนื่องกันในป่าตะวันตกนะฮะเป็นป่าผืนเดียวที่มีสัตว์ป่าเยอะที่สุด การก่อสร้างเขื่อนแม่วง 8 ปีเนี่ยที่เข้าไปสร้างในป่าเนี่ยนะฮะมันจะเกิดการล่าสัตว์เกิดการก่อสร้างเกิดการเข้าไปตัดไม้ในพื้นที่อย่างควบคุมไม่ได้ไปอีก 8 ปีนะฮะ
ตลอดเส้นทางเดินเท้ามีผู้เข้าร่วมขบวนการตามจุดต่างๆ จนเมื่อมาถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต กลุ่มองค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มารอต้อนรับและเข้าร่วมขบวนการด้วย โดยกลุ่มนักศึกษามองว่า EHIA ยังมีการหมกเม็ดข้อเท็จจริง และไม่มองถึงภาพรวมในการแก้ปัญหา
การสร้างโรงไฟฟ้าหรือการสร้างอะไรก็ตามของรัฐบาลเนี่ยบางทีเรายังอาจจะขาดการมองปัญหาแบบบูรณาการ หรือการมองแบบองค์รวม เรายังมองแยกส่วน เรามุ่งที่จะแก้ปัญหาเพียงจุดเดียว แต่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบของปัญหาที่มันจะตามมาจากการแก้ไขปัญหานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันก็จะไม่สิ้นสุด
ขณะที่กลุ่มสายหมอกเสรีจากมหาวิทยาลัยรังสิตรวมตัวนักศึกษาเข้าร่วมเดินเท้าในครั้งนี้ โดยระบุว่าการสร้างเขื่อนแม่วงก์ไม่สามารถแก้ปัญหาอุทกภัยได้
เราเข้าไปดูเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มาก ซึ่งเหตุผลเนี่ยที่ให้ในการสร้างเขื่อนเนี่ยแล้วบอกว่าบริหารจัดการน้ำเนี่ยแล้วคนที่ได้มีโอกาสนะครับลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเห็นแล้วว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาตามที่ทางรัฐบาลได้บอกมาในเหตุผลของการสร้างเขื่อนนะฮะ
อย่างไรก็ตามยังมีกลุ่มที่สนับสนุนการสร้างเขื่อนแม่วงก์ โดยมองว่าเป็นการช่วยกักเก็บน้ำในการทำเกษตรในช่วงฤดูแล้ง และเชื่อว่าจะเป็นการช่วยชะลอน้ำแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ สำหรับเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในวันนี้จะเดินทางไปหยุดพักที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 9 นาฬิกาจะเริ่มออกเดินทางด้วยเท้าไปยังหอศิลปะกรุงเทพมหานคร ประเสริฐแสงประเสริฐถ่ายภาพ ฉัตรชัยพ่วงผู้ เดลินิวส์ทีวี รายงาน